100,000 ACT นะครับผมจะเติม 100,000 ACT นะครับวันนี้นะฮะใครได้เล่นเกมกับผมนะครับเอาไปเลย 1,000 ACT นะครับ
กดแล้วยังฮะ กดสิครับ Subscribe นะฮะ กระดิ่งนะฮะ กดสิครับ กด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 เลย
ผมจะเป่าในนี้คุณก็เห็นเดี๋ยวผมจะออกอะไรโอเค
เป่ายิงชุบชุบ
ไลฟ์เล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ตาคุณแล้ว
เห็นไหม
10
ได้10นะครับ
หีบสมบัติ
ได้ขีบสมบัติผมได้กล่องสมบัติครับได้ดาวอีก51ดวงนี่ฮะ
5
พอได้การ์ดอะไรอ่ะ
ติดคุก
ติดคุก <laughs> แต่คุณออกกันไกลเลย
เป่ายิงชุบ
นั่นแหละแค่นั้น
ตาคุณแล้ว
เฮ้ย ปึ๊บ
1
เย้ชนะแล้วตานี้นะครับ
ชนะ
เราจะ create ห้อง4คนนะครับไปฮะสร้างห้องครับคุณประธาน โอ้มากันโอ้โหมากันเร็วมากพวกคุณไปจบสาขาพิมพ์ดีที่ไหนมาเนี่ย โอเค
ลุยเลย1
มา ตกไปอยู่ช่อง5อีก ปุ๊บ2
2
เอาติดคุกอีก
ติดคุก
4
4
เอาติดคุกอีกแล้ว
ติดคุก 2
ตกอีกแล้วนะครับไอ้นี่ <laughs> ที่เดิมฮะ ชอบเพลงโปเตโต้ก็ไม่บอกเฮ้ยคอมก็ออกให้แพ้ทุกทีเลย หัวเสียแล้วเนี่ย
เป่ายิงชุบ2
เอาเป่ากับบอส แพ้กลับไปเริ่มที่ศูนย์เลยนะเรียบร้อยครับไปเริ่มที่ศูนย์นะครับแพ้บอส <laughs> 6เปล่า3เฮ้ยโดนสีแดงปะเนี่ย
3
ติดคุก
ติดคุก
ทำไมกว่าจะถึงเส้นชัยมันยากเย็นจังวะ1 1 1 1
1
ชนะแล้
ชนะแล้ว
ว
กดแล้วยังฮะ กดสิครับ Subscribe นะฮะ กระดิ่งนะฮะ กดสิครับ กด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 เลย